อายุน้อยร้อยล้าน The Special พามาพบกับความสำเร็จที่เติบโตของศูนย์ความงามแห่งอีสาน UD CLINIC ของอดีตสาวแอร์โฮสเตส
เจอแรงกดดันค่อนข้างสูงเลยค่ะ แค่ตอนหาแพทย์เข้า เขาก็ไม่เชื่อถือแล้วว่าทำอาชีพนี้มาไม่ได้อยู่ในวงการนี้เลย คุณจะมาทำได้ยังไง
ที่เริ่มต้นธุรกิจด้วยความชอบ พัฒนาต่อยอดจนกลายเป็นธุรกิจที่ใช่ จนเข้าใจเรื่องความงามของหญิงไทยทุกภาคได้อย่างดี รายได้โตกว่า100 ล้าน ตอกย้ำความปังด้วยรางวัล The Masterpiece Business of Aesthetic Clinic
คือเราอยากพัฒนาขึ้น อยากให้หลาย ๆ ที่ได้รับการบริการผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่ได้มาตรฐานปลอดภัยเห็นผล
เปิดทุกมิติของการทำธุรกิจสายความงาม อยากจะสำเร็จ อยากจะเติบโตอย่างไม่หยุดต้องทำอย่างไร ห้ามพลาด ติดตามได้ในอายุน้อยร้อยล้าน The Special พฤหัสบดีที่ 3 พฤศจิกายน 2565 3:45 ทางช่อง Workpoint 23